ก็สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาวาดเกี่ยวกับเรื่องของ terminal กันนะครับ ครูก็ได้ Copy ตัวหนังสือออกมาแล้วก็แก้เป็น terminal เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการวาด terminal โดยใช้คำสั่ง rectangle นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ บอกว่านะครับ บอกว่า 115 คูณ 30 นะครับ 115 คูณ 30 นะครับทำการ move มาวางตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็ทำการระเบิดนะครับ ระเบิดเส้นให้แยกออกจากกันพิมพ์คำสั่ง exp ครับ แล้วก็คลิก 1 ครั้งเส้นก็จะแยกออกจากกันตามนี้ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการใช้คำสั่ง offset ครับ พิมพ์ 10 นะครับ พิมพ์ 10 นะครับพิมพ์ 10 แล้วก็ move เข้าวงในนะ หลังจากนั้นก็พิมพ์ 10 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ offset พิมพ์ 2 นะครับ enter แล้วก็ move เส้นล่าสุด 2 กด escape ออกครับ กด escape ที่คีย์บอร์ดออก แล้วก็รวบ 2 เส้นจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับก็จะเป็นเส้นปะประมาณนี้ กด copy ครับ แล้วก็เลือกจุดอ้างอิงตามภาพนะครับ แล้วก็เอาไปวางตามจุดอ้างอิง วางไปเรื่อยๆนะครับ คลิก วาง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  คลิก จนถึงสิ้นสุดนะครับ จนถึงสิ้นสุด เราก็จะทำการจริงๆแล้วนะครับ เราลบเส้นคู่ตรงนั้นออกได้นะครับอันนี้ครูทำการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้าเราต่อเส้นตามครูมันก็จะช้าเนาะ เดี๋ยวรีคอไปเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดกันนะครับว่าฝั่งด้านซ้ายกับฝั่งด้านขวามันน่าจะไม่เท่ากันนะครับ เราจะทำการทำด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยให้มันเท่ากันนะครับ เราก็มาดูว่ามันถูกหรือเปล่า ถ้ามันไม่ถูกเราจะทำการเช็คว่าด้านซ้ายกับด้านขวานะครับเช็คว่าด้านซ้ายกับด้านขวา มันเท่ากันไหมนะครับ ดูแล้วมันไม่เท่ากันครับ เราก็จะทำการ offset 10 นะครับ โดยคลิกเส้นแล้วก็ 10 นะครับ แล้วก็ลบเส้นที่ มันเกินออกนะครับ กด delete นะครับ ใช้คำสั่ง trim ครับ ลบเส้น ออกนะครับ นี่เห็นไหมครับ เส้นที่มันเกิน นี่คือข้อดีของโปรแกรมนะครับ ก็คือการใช้คำสั่ง trim นะครับ ก็คือถ้าเส้นมันเกินเนี่ย เราใช้คำสั่ง trim ลบออกได้นะครับ ทำการ offset ครับ พิมพ์ 1 นะครับ พิมพ์ 1 แล้วก็เส้นกึ่งกลางที่เราเอามา ขีดไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ใครไม่ทันครอไปดูก็ได้นะครับ ครอไปดูก็ได้นะครับ ใครไม่ทัน ลบออก หลังจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง trim เพื่อที่จะลบเส้นที่ ไม่ต้องการออกนะครับ ลบเส้น ตึก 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 เราจะลบประมาณนี้นะครับ เราจะลบประมาณนี้ แต่ว่าครูว่ามันช้า ครูก็จะรวบจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ อย่างนี้นะครับ จากข้างล่าง ขึ้นข้างบน ตึก เห็นไหมครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างล่าง ขึ้นข้างบนนะครับ วิธีการลบ จะลบได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ ลดเวลาการลบลงนะครับ แต่ข้อสำคัญเลยอย่าให้ไปโดนเส้นที่ เลือกอยู่นะครับ อย่าให้ไปโดนเส้นที่เลือกอยู่ กด Escape ที่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ เราเสร็จแล้วนะครับ เราเสร็จแล้ว นะครับ เราก็จะมา ขีดเส้นนะครับ อ้างอิงว่าเราจะวาดวงกลมที่จุดกึ่งกลาง นะครับ เราวาดวงกลมเข้าไปนะครับ พิมพ์ คลิกที่จุดกึ่งกลาง แล้วก็พิมพ์คำว่า พิมพ์ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็วางพิมพ์ 3.5 น่าจะประมาณนี้นะ 3.5 นะครับ Enter นะครับ ก็จะได้จุดวงกลม ที่มี ครึ่งวงกลมคือ 3.5 นั่นเองนะครับ เราก็รวบวงกลมครับ เพื่อที่จะไปวางฝั่งตรงข้ามเหมือนกันนะครับ เลือกจุดอ้างอิง แล้วก็ กด Copy แล้วก็ไปวางนู่นนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราจะ Copy หัวน็อตนะ จะ Copy หัวน็อตนะครับ Copy หัวน็อตไปวางที่ terminal นะครับ ก็ Copy หัวน็อตไปวางที่ terminal นะครับ กด Copy ครับ แล้วก็เลือกจุด ไปวางไว้ใกล้ๆก่อนนะ อย่าเพิ่ง ไปวางที่จุด terminal นะครับ ให้เราสร้างเส้นอ้างอิงขึ้นมาคลิกคำสั่งลาย แล้วก็ทำเป็นเส้นทะแยงนะครับ นะครับ แล้วก็รวบเอาหัวน็อต ใช้คำสั่ง move ไปวางนะครับ เลือกที่จุดกึ่งกลางของหัวน็อตไปวางที่เส้นอ้างอิงกึ่งกลางของเราเหมือนกัน นะครับ ลบเส้นอ้างอิงออกนะครับ และทำการ Copy หัวน็อตไปวาง นะครับ Copy หัวน็อตไปวาง นะครับ Copy แล้วก็เลือกจุดอ้างอิง วางตามจุดอ้างอิงของเรานะครับ ก็วางไปเรื่อยๆนะครับ วางไปเรื่อยจนเต็มนะครับ ตึงใครไม่ทันให้เราคลอกลับไปดู ย้อนหลังได้นะครับ ว่าการ Copy การวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามจุดอ้างอิงมันใช้การทำยังไงบ้างนะครับ Copy ไปวางจุดข้างล่างนะครับ ก็ไปวางจุดอ้างอิง เลือกจุดอ้างอิงแล้วก็วางนะครับ ครับสำหรับ terminal นะครับ เราก็ทำการ วาด terminal เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครมีข้อสงสัยยังไงติดตามได้ หรือคอมเมนต์ถามได้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ